เรามาเก็บกันดีกว่าค่ะ อืม ตำออกมาแล้วหน้าตาก็เป็นอย่างนี้จ้า อืม น้ำลายแตก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บมะยมฝรั่งค่ะ เดี๋ยวมะยมฝรั่งป่านะคะ ภาษาเดนิสเรียกอะไรนะ stikkelsbær ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันแล้วก็เอาไปตำปูนะคะ แทนมะยมได้ค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะคะ ต้องเก็บตอนที่มันยังแก่มันยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันค่ะ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ไปเจอมะยมฝรั่งนี่ นี่ค่ะ เราต้องเก็บตอนที่มันยังไม่สุกนะคะ ถ้าสุกมันจะหวานค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันรสชาติเป็นยังไงเนาะต้นนี้ป้าอ้นเดินเห็น เดินผ่านเห็นพอดี เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะคะ อืม เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวได้ที่เอาไปตำปูใส่ปลาร้า มีตอนปลาร้าแซ่บๆอืม อืม อร่อยค่ะ อย่ารอช้า เราเก็บกันเลยค่ะ โอ้ ดูค่ะ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ นั่นก็ด้วยโอ้ยเต็มเลยค่ะ เรามาเก็บกันดีกว่าค่ะ อืม ลุงก็รอป้าอ้นไปค่ะ โอ้ยป้าอ้น ลุงนะไม่ยอมมาถ่ายวิดีโอให้ป้าอ้นนะ ไม่เป็นไรป้าอ้นเก็บเองถ่ายเอง เจ็บเองน้ำตำเองคนเดียว <laughs> ใส่ถุงก่อน นี่ จัดไปค่ะ โอ้ยเบิ่งน้ำ โอ้ โอ้ยมันมีน้ำเนอะ <laughs> เขาภาษาเดนมาร์กเขาถึงเรียกว่า stikker stikker เหมือนกับว่าน้ำตำนะคะ คนไหนรู้ภาษาอังกฤษก็บอกป้าอ้นด้วยนะคะ ว่าเขาออกเสียงยังไงค่ะ โอ้ยเก็บระวังค่ะ ลูกใหญ่ค่ะ โอ้ย Det skulle da ikke nemt, darling. Det er ikke nemt at plukke den. Fordi den er stikker, stikker mig.
ลุงสงสารป้าอ้นเจอน้ำตำ <laughs> ลุงมาช่วยเก็บ เดี๋ยวเก็บได้แค่พอกินป้าอ้นก็เลิกแล้วนะคะ เราจะเดินเล่นกันต่อจ้า โอ้ยนุ่นเยอะแยะมากมายค่ะ โอ้ยป้าอ้น เอ้ยลุงได้เดี๋ยวลุงเรียก นี่ค่ะมะยมฝรั่ง <laughs> คนไทยเราก็สรรหาชื่อเรียกเนาะค่ะ ป้าอ้นล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมตำจ้า ก่อนจะตำเดี๋ยวป้าอ้นจะให้ดูอะไร นี่จ้าป้าอ้นมีปูค่ะ ปูตกจากทะเลนะคะ แต่ป้าอ้นดองแล้วนะคะ สามตัวบักใหญ่บักใหญ่เลยค่ะ นี่ ค่ะ แล้วก็ยังมีนี่ค่ะ <laughs> ปลาร้าพันปีนะคะ ตอนปลาร้าพันปีกินตั้งนานแล้วไม่หมดค่ะ ใส่สักตอนหนึ่งให้มันได้รสชาติของความเป็นอีสานบ้านเฮานะคะ แล้วก็ยังมีปลาร้าขวดค่ะ ปลาร้าจากน้องเต๋านะคะ อันนี้ยี่ห้อเขยลาวค่ะ ปลาร้าสูตรโหน่งนะคะ อืมว่าแล้วป้าอ้นก็เปรี้ยวปากขอตัวไปตำก่อนนะคะตำออกมาแล้วหน้าตาก็เป็นอย่างนี้จ้า อืมน้ำลายแตก อืม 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 อร่อย จูจูแอมแอมนะบางปะโอนอืมปะโอนใส่น้ำตาลเยอะ ปะโอนชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเนาะมันจะออกอืมเปรี้ยวหวานอร่อยค่ะ อืม อืม มันดีตรงมะยม ตรงที่ว่า มะยมเราต้องคายเม็ดออกนะคะ จะรำคาญเม็ดอะค่ะแต่อันนี้ ไม่มีเม็ดให้คายออกค่ะก็คือ ถ้าไม่กลัวเสียวฟันก็ เคี้ยวๆแล้วก็กลืนเลยค่ะบางคนดูดๆแค่น้ำก็กลืนอย่างเดียวค่ะอืม อืมอร่อยมากค่ะ อืม ปู อืมปูมันๆ ตกเองค่ะของฟรีจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย อืม ยกเว้นปลาร้าเนอะปลาร้าซื้อเขา <laughs> ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ <laughs> น้ำลายยังยังสออยู่เลย ค่ะวันนี้ป้าอ้นลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ